ฉันชื่อเอเลนาอายุ ยี่สิบห้า ปีชีวิตของฉันคือการแข่งขันที่คอยสนับสนุนความฝันของผู้อื่นอยู่เสมอตอนที่คุณกำลังอ่านข้อความนี้ฉันคงลุกขึ้นยืนมาได้ สิบสอง ชั่วโมงมือของฉันก็ถูกเตาไฟเผาและเท้าของฉันก็สั่นเพราะความเหนื่อยล้าฉันเป็นเชฟที่โรมานอฟหนึ่งในร้านอาหารที่พลุกพล่านที่สุดในเยคาเตรินเบิร์กซึ่งฉันทำงานไม่หยุดมาเป็นเวลาหกปีแล้วมันไม่ใช่ทางเลือกมันเป็นความจำเป็น ตอนอายุ สิบแปด ขณะที่เพื่อนร่วมโรงเรียนฝันถึงมหาวิทยาลัยที่มีชื่อเสียงฉันต้องเผชิญกับความจริงอันเลวร้ายพ่อแม่ไม่มีเงินจ่ายค่าเล่าเรียนในมหาวิทยาลัยและฉันไม่สามารถเข้าสู่ระบบสาธารณะได้ ดังนั้นฉันจึงเข้าเรียนที่โรงเรียนเทคนิคการบริการและการจัดเลี้ยงในเยคาเตรินเบิร์กซึ่งฉันได้เรียนหลักสูตรเร่งรัดด้านการทำอาหารและขนมหวานหนึ่งปีของการศึกษามีประกาศนียบัตรอยู่ในมือและสัญญาในการจ้างงานดูเหมือนเป็นเรื่องดีในเวลานั้นวันนี้ฉันรู้ว่านี่เป็นเพียงก้าวแรกของการวิ่งมาราธอนที่ไม่มีเส้นชัย ฉันเริ่มต้นที่โรมานอฟในฐานะผู้ช่วยสับผักจนเจ็บนิ้วล้างกระทะจนผิวหนังที่มือแตกและรับฟังคำสั่งของเชฟที่มีประสบการณ์มากกว่ามันเป็นงานที่โหดร้ายมีการทำงานไม่รู้จบจ่ายน้อยพอที่จะยิ้มใช้ชีวิตน้อยลงมากแต่ฉันก็จัดการได้ปีแล้วปีเล่าฉันก้าวขึ้นสู่ตำแหน่งต่างๆจนกระทั่งกลายเป็นไลน์กุ๊กมันไม่ใช่อาชีพที่หรูหราแต่ก็มั่นคงหรืออย่างน้อยนั่นคือสิ่งที่ฉันคิด จริงฉันทำงานสองกะมาหลายปีแล้วฉันอยู่ที่ร้านอาหารเวลา สิบถึงสิบสี่นาฬิกาจากนั้นฉันก็วิ่งกลับบ้านเปลี่ยนเสื้อผ้าและกลับมาตอนห้าโมงเย็นอยู่จนถึงเที่ยงคืนหรือช้ากว่านั้นถ้าห้องคนเยอะมากวันหยุดสุดสัปดาห์พวกเขาเกือบจะไปแล้ววันหยุดนานมากจนจำไม่ได้ว่าเป็นยังไงทำไมเพราะครอบครัวของฉันพึ่งพาเงินจำนวนนี้ พ่อแม่ของฉันมีจำนองที่ทำให้หายใจไม่ออกพ่อของฉันทำงานอะไรก็ได้ที่เข้ามาผู้ช่วยช่างก่ออิฐคนรับใช้อะไรก็ได้แม่ของฉันใช้เวลาทั้งวันในการจ่ายเงินที่ซุปเปอร์มาร์เก็ตยิ้มให้กับลูกค้าที่ไม่แม้แต่จะสบตาเธอด้วยซ้ำพวกเขาช่วยกันจ่ายบิลพื้นฐานแทบไม่ได้เลยนอกจากนี้ยังมีเนสเจน้องสาววัย สิบเก้า ปีของฉันที่จะอายุ ยี่สิบ เร็วๆนี้เขาศึกษาที่ Tyumen State University โดยอาศัยอยู่ในหอพักการศึกษาที่มีคุณภาพหรืออย่างที่เราทราบกันดี เมื่ออนาสตาสยาอายุ สิบแปด ปีและสอบผ่านพ่อแม่ของเธอพูดว่าเธอฉลาด เธอมีอนาคต เธอสมควรได้รับโอกาสฉันที่เลือกหลักสูตรทางเทคนิคโดยไม่กระพริบตาได้ยินระหว่างบรรทัดคุณได้เลือกแล้วตอนนี้ถึงตาคุณแล้วไม่ต้องสงสัยเลยว่าฉันกลายเป็นแหล่งรายได้หลักของครอบครัวเงินเดือนของฉันครอบคลุมการผ่อนบ้านค่าเล่าเรียนของอนาสตาเซียค่าบ้านเสื้อผ้าและหนังสือฉันเหลือแค่เติมรถคันเก่าซื้ออาหารพื้นฐานและถ้าโชคดีก็ดื่มกาแฟระหว่างพัก ฉันไม่มีชีวิตทางสังคมฉันไม่ซื้อเสื้อผ้าใหม่เว้นแต่เสื้อผ้าที่ฉันกลายเป็นผ้าขี้ริ้วฉันอาศัยอยู่ในห้องเล็กๆห้องเดียวกับที่ฉันเคยเป็นวัยรุ่นเตียงเดี่ยวที่คดเคี้ยวตู้เสื้อผ้าที่ค่อยๆพังทลายลงบางครั้งฉันก็หลับตาแล้วจินตนาการถึงอพาร์ตเมนต์ของตัวเองแต่คณิตศาสตร์ก็ไม่สามารถหยุดยั้งได้ฉันไม่สามารถแม้แต่จะเช่าห้องที่มีเงินเหลืออยู่ด้วยซ้ำความเหนื่อยล้ามันลึกจนแทบไม่มีแรงจะฝัน อนาสตาเซียมาจากจิเวนมากที่สุดเดือนละครั้งที่บ้านเธอได้พบกับเพื่อนๆที่โรงเรียนพวกที่ชอบมีอนาคตเขาแลกกับฉันแค่สองคำเว้นแต่เขาต้องการเงินหรืออยากบ่นว่าการเรียนมันยากแค่ไหนในทางกลับกันพ่อแม่ของฉันกลับยิ้มแย้มแจ่มใสทุกครั้งที่อยู่ใกล้ๆพวกเขาถามถึงกิจกรรมแผนการเพื่อนเกี่ยวกับฉันหรือความเงียบท้ายที่สุดแล้วจะถามคนที่ทำอาหารเท่านั้นล่ะ ฉันได้ตกลงกับมันแล้วฉันคิดว่ามันเป็นสิ่งที่ถูกต้องที่จะทำเสียสละวันคืนและความฝันของฉันเพื่อน้องสาวของฉันจะได้มีโอกาสจนกระทั่งเมื่อวันอังคารที่ผ่านมา ฉันกลับบ้านหลังจากเหน็ดเหนื่อยมาทั้งวัน ขึ้นไปชั้นบนก็หมดแรงเช่นเคยและพบพวกเขาอยู่ในครัวอนาสตาเซียแม่พ่อของฉันทุกคนหัวเราะราวกับว่าโลกเป็นสถานที่ที่ง่ายสวัสดีฉันพึมพำแล้วโยนกระเป๋าลงบนพื้นนี่มันช่างน่ายินดีอะไรเช่นนี้อนาสตาเซียหันกลับมายิ้มแย้มแจ่มใสอาลีนาฉันเตือนแม่และพ่อแล้วสัปดาห์หน้าฉันจะอายุยี่สิบฉันจะฉลองที่นี่ไม่ใช่ที่เมืองตูเมนฉันเห็นด้วยถูกกฎหมายเราอาจทานอาหารเย็นกับครอบครัวอะไรง่ายๆตอนนั้นเองที่แม่ของฉันยิ้มฉันก็รู้ดีอยู่แล้วที่รักอนาสตาเซียต้องการบางสิ่งที่พิเศษเธอชวนเพื่อนมายี่สิบห้าคนคุณเตรียมทุก ก็อย่างเสิร์ฟแล้วทำความสะอาดและโปรดยิ้มด้วย มันเหมือนกับการต่อยเข้าที่ลำไส้ฉันซึ่งทำงานสัปดาห์ละแปดสิบชั่วโมงไม่มีวันหยุดเป็นเวลาหลายเดือนและไม่ได้หยุดพักผ่อนมานานหลายปีฉันควรจะทำอาหารให้คนยี่สิบห้าคนทำความสะอาดข้าวของและแสร้งทำเป็นมีความสุขในช่วงเวลาที่เหลือเพียงช่วงเวลาเดียวหรือไม่ฉันจะไม่ทำฉันพูดด้วยน้ำเสียงที่หนักแน่นกว่าที่ฉันรู้สึกอนาสตาเซียระเบิดเธอเห็นแก่ตัวนะลีน่าเธอไม่รักฉันอยากทำลายวันเกิดฉันเหรอพ่อของฉันพูดด้วยน้ำเสียงเยือกเย็นว่าคุณจะทำตามที่เราบอก ฉันแนะนำร้านอาหารแม่ของฉันหัวเราะราวกับว่าฉันเล่าเรื่องตลกเราไม่มีเงินสำหรับสิ่งนี้เว้นแต่คุณจะบอกให้เจ้านายของคุณทำฟรีๆฉันตอบอย่างแห้งผากอีวานเพโทรวิชไม่ใช่คนงี่เง่าไม่มีอะไรฟรีจากนั้นเธอก็อธิบายให้ชัดเจนว่าฉันสนับสนุนร้านอาหารหรือฉันเตรียมทุกอย่างที่บ้านในวันหยุดของฉัน ในขณะนั้นฉันก็เข้าใจทุกอย่างฉันไม่ใช่ลูกสาวหรือน้องสาวฉันเป็นเครื่องจักรทำเงินที่มีปืนไว้ทำงานเครื่องมือฉันไปที่ห้องปิดประตูแล้วนั่งบนเตียงจ้องมองผนังที่ลอกออกที่ชั้นล่างฉันได้ยินเสียงกระซิบของพวกเขาอนาสตาเซียบ่นเกี่ยวกับความเห็นแก่ตัวของฉันฉันไม่รู้สึกโกรธเป็นเพียงความโศกเศร้าอย่างสุดซึ้งราวกับว่าบางสิ่งในตัวฉันพังทลายลงตลอดกาล ฉันคิดถึงเงินทั้งหมดที่ฉันให้พวกเขาตลอดไม่กี่ปีที่ผ่านมาในทุกคืนที่สูญเปล่าในความฝันที่หลับไหลและเป็นครั้งแรกที่ฉันถามตัวเองว่าในที่สุดจะถึงตาฉันเมื่อไหร่ เธอกลั้นเสียงกรีดร้องราวกับว่าฉันต่อยเธอที่หน้าอกพ่อของฉันพึมพำบางอย่างเกี่ยวกับความอกตัญญูเกี่ยวกับทุกสิ่งที่พวกเขาทำเพื่อฉันเกี่ยวกับวิธีที่พวกเขาเลี้ยงดูฉันแต่คำพูดของเขากลับฟังดูว่างเปล่าเหมือนกับเหรียญปลอมที่โดนเคาน์เตอร์ คุณไม่เข้าใจแม่ของฉันกำหมัดแน่นบนโต๊ะเสียงของเธอสั่นด้วยความโกรธที่ระงับไว้อนาสตาเซียจะต้องอับอายเราจะบอกอะไรแขกที่น้องสาวเห็นแก่ตัวของคุณและทิ้งครอบครัวในวันเกิดของเธอ ฉันมองดูพวกเขาทีละคน และเป็นครั้งแรกที่ฉันไม่รู้สึกถึงความรู้สึกผิดความคมเฉียบคมราวกับใบมีดที่ลับคม หลังจากสนิมมานานหลายปี คุณไม่เคยถามว่าฉันรู้สึกอับอาย หรือไม่เสียงของฉันไม่สั่น พวกเขาไม่เคยถามว่าทำไมผู้หญิงวัย ยี่สิบแปด ปีถึงยังนอนบนเตียงเด็กโดยจ่ายบิลให้กับผู้ใหญ่สามคนพวกเขาไม่เคยกล่าวขอบคุณพวกเขาแค่เรียกร้องมันเหมือนฉันเป็นเครื่องจักรทำเงินมีขา พ่อของฉันพยายามขัดจังหวะแต่ฉันก็ยกมือขึ้น หกปีฉันพูดต่อเป็นเวลาหกปีที่ฉันละทิ้งความฝันเพื่อสนับสนุนคุณเป็นเวลาหกปีแล้วที่ฉันได้รับแจ้งว่าฉันมีความผิดซึ่งเป็นหน้าที่ของฉันแต่คุณรู้ไหมว่าตอนนี้ความรับผิดชอบของฉันคืออะไรฉันวางนิ้วลงบนขอบโต๊ะรู้สึกถึงไม้เย็นๆใต้ผิวหนังของฉันรอดชีวิตเพราะหากฉันอยู่ในนรกนี้อีกวันหนึ่งฉันก็จะไม่เหลืออะไรเลย แม่ของฉันอ้าปากแต่ไม่มีคำพูดใดหลุดออกมาอาจเป็นเพราะนี่เป็นครั้งแรกที่เธอเข้ามาหาฉันไม่ใช่เป็นน้องคนสุดสะดวกไม่ใช่เป็นกระเป๋าเงินเดือนแต่เป็นผู้หญิงที่หยุดคำนับในที่สุด คุณทำได้เขาพูดพร้อมลุกขึ้นยืนเช่นเดียวกับที่ฉันได้จัดการกับทุกปีเหล่านี้ อีวานเพโทรวิชผู้ซึ่งเฝ้าดูฉากนี้อย่างเงียบๆได้กระแอมในลำคออย่างสุขุมรอบคอบ เอเลนา วิธีนี้อาจจะดีกว่าเขาเริ่มแต่พ่อลุกขึ้นแล้วและเก้าอี้ก็ส่งเสียงดังเอียดบนพื้น แล้วคุณจะต้องเสียใจเขาถ่มน้ำลายและชี้นิ้วไปที่หน้าฉันเมื่อคุณต้องการเราอย่ามาบ่น รอยยิ้มไม่ใช่รอยยิ้มที่สวยงามหรือรอยยิ้มขอโทษรอยยิ้มที่ทำร้ายเรา พวกที่อยู่ในปากเพราะใช้น้อย ความผิดพลาดของคุณฉันตอบฉันจะไม่ต้องการคุณอีกต่อไป และฉันก็จากไปฉันไม่ได้วิ่งฉันไม่ได้มองย้อนกลับไปฉันเดินด้วยกระดูกสันหลังตรงราวกับว่าฉันไม่ได้ถือข้าวของสามกล่องแต่หกปีแห่งความเงียบกลืนกินความฝันอันหลับไหลชีวิตที่ในที่สุดก็เริ่มต้นขึ้น ข้างนอกอากาศยามเช้าสดชื่นและเกือบจะโหดร้ายในความซื่อสัตย์ฉันหายใจเข้าลึกๆเป็นครั้งแรกในรอบหลายปีที่ออกซิเจนรู้สึกเหมือนฉันไม่ได้ยืมไม่ได้ถูกขโมย เมื่อฉันกลับมาที่ห้องครัวพนักงานก็มองฉันอย่างสงสัยแต่ก็ไม่มีใครถามพวกเขาไม่จำเป็นต้องกลิ่นหัวหอมทอดผสมกับกลิ่นแห่งอิสรภาพและเป็นครั้งแรกที่งานไม่รู้สึกเหมือนเป็นการหลบหนี นี่เป็นเพียงจุดเริ่มต้น มือของฉันสั่นเมื่อฉันสัมผัสหน้าอกของเธอราวกับว่าหัวใจของฉันจะระเบิดระหว่างนิ้วของฉันคุณไม่สามารถทำเช่นนี้กับเราได้เธอกระซิบเสียงของเธอแตกสลายด้วยความเจ็บปวดที่ฉันไม่รู้สึกอีกต่อไปเราพึ่งพาเงินจำนวนนี้ มันไม่ใช่ความรับผิดชอบของฉันอีกต่อไป คุณควรคิดเรื่องนี้ก่อนหน้านี้ฉันตอบเสียงของฉันแข็งแกร่งราวกับเหล็กชุบแข็งเมื่อก่อนพวกเขาปฏิบัติต่อฉันเหมือนคนรับใช้ก่อนที่พวกเขาจะคิดว่าเหงื่อของฉันและคืนนอนไม่หลับเลือดของฉันเป็นสกุลเงินที่สามารถแลกเปลี่ยนเป็นเศษความกตัญญู แม่ของเธอเงยคางขึ้นดวงตาของเธอเป็นประกายด้วยความโกรธที่ไม่น่ากลัวอีกต่อไป คุณให้เงินเรามากกว่าสี่ล้านครึ่งในสองปีอย่าใจร้ายนะลีน่าอย่าเพิ่งเปลี่ยนแปลงตอนนี้ ฉันถ่ายน้ำหนักจากขาข้างหนึ่งไปอีกข้างหนึ่งและรู้สึกถึงพื้นที่มั่นคงใต้เท้าของฉันพื้นของฉันฉันเลือกเอง ฉันจะไม่ได้ยินคำพูดอื่นอีกฉันลุกขึ้นยืนและเก้าอี้ก็ส่งเสียงแหลมบนพื้นราวกับว่าเป็นจุดสุดท้ายฉันย้ายแล้วฉันจะไม่กลับมาตั้งแต่วันนี้คุณสามารถชำระค่าใช้จ่ายของคุณเองได้หากพวกเขาต้องการให้อนาสตาสยาเรียนจบก็ปล่อยให้เธอได้งานทำเหมือนผู้ใหญ่คนไหนๆประตูสำนักงานเปิดก่อนที่ฉันจะไปถึงอีวานเพโทรวิชยืนอยู่ที่นั่นโดยกอดอกและสวมหน้ากากแห่งความเป็นมืออาชีพซึ่งไม่ได้ซ่อนความตึงเครียดที่มุมดวงตาของเขาเขาได้ยินทุกอย่างหรืออย่างน้อยก็เพียงพอแล้ว คุณเป็นยังไงบ้างเอเลนาเขาถามน้ำเสียงของเขาชัดเจนว่าคำถามนั้นเป็นวาทศิลป์ พ่อแม่ของฉันเพิ่งจะจากไปฉันมองข้ามไหล่ของฉันผู้เป็นแม่อ้าปากแต่คำพูดหยุดลงก่อนจะเกิด อันที่จริงเรายังไม่เสร็จเลยเธอเริ่มแต่อีวานเพโทรวิชเข้าไปในห้องด้วยความเคลื่อนไหวที่ไม่มีที่ว่างให้พูดคุยกัน ฉันคิดว่ามันเสร็จแล้วน้ำเสียงของเขาสงบแต่สุดท้ายนี่คือสถานที่ทำงานไม่ใช่สถานปฏิบัติของครอบครัวกรุณาออกจากสถานที่ พวกเขาไม่ได้ย้ายไม่ใช่เพราะความดื้อรั้นด้วยความตกใจไม่เคยมีใครบอกพวกเขาว่าไม่ไม่ใช่แบบนี้ อีวานเพโทรวิชไม่รอช้ามีคลื่นสุขุมรอบคอบและมีเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยสองคนปรากฏตัวที่ทางเข้าประตู พาสุภาพบุรุษเหล่านี้ไปที่ทางออกและให้แน่ใจว่าพวกเขาจะไม่กลับมา ความเงียบที่เกิดขึ้นหลังจากการปิดประตูเกือบจะศักดิ์สิทธิ์ฉันหายใจเข้าลึกๆรู้สึกว่าภาระหลายปีร่วงหล่นจากไหล่ราวกับผิวหนังที่ตายแล้ว ทุกอย่างเรียบร้อยดีหรือเปล่าเลน่าอีวานเพโทรวิชพูดซ้ำคราวนี้กับฉันเท่านั้น ฉันและเป็นครั้งแรกในรอบหลายปีที่มันเป็นเรื่องจริง เขาพยักหน้าเข้าใจสิ่งที่ฉันพูดมากขึ้น ครอบครัวมีความซับซ้อนแต่ไม่มีใครมีสิทธิ์เหยียบย่ำคุณแม้กระทั่งพวกเขา ฉันทิ้งโรมานอฟไว้โดยที่ขาของเธอยังสั่นอยู่แต่จิตใจของเธอใสราวกับคริสตัลโทรศัพท์มือถือของเขาสั่นอยู่ในกระเป๋าของเขาทั้งสายที่ไม่ได้รับข้อความและคำขอกลับมาแล้วเราจะคุยกันนัสเทียจะเข้าใจถ้าเธอช่วยจัดงานปาร์ตี้ไม่ได้ราวกับว่าฝ่ายเจ้ากรรมกำลังมีปัญหา พวกเขายังคงไม่เข้าใจซอเชพึมพำและมองข้ามไหล่ของฉันขณะที่ฉันแสดงหน้าจอให้เธอดูนิ้วของฉันขยับอย่างรวดเร็วฉันบล็อกหมายเลขลบผู้ติดต่อตัดสะพานที่ระบายพลังงานของฉันเท่านั้น นี่ไม่เกี่ยวกับงานปาร์ตี้เรื่องนี้ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนฉันหลับตาลงครู่หนึ่งรู้สึกถึงอิสรภาพที่แผดเผาราวกับไฟอันแรงกล้าสิ่งนี้คือเป็นครั้งแรกที่มันเป็นเงินของฉัน และสุดท้ายฉันก็ปิดการชำระเงินอัตโนมัติสินเชื่อจำนองของผู้ปกครอง เป็นสัญญาวิทยาลัยของอนาสตาเซียคลิกเพียงครั้งเดียวและสายสะดือทางการเงินก็ถูกตัด ความรู้สึกความเบาราวกับว่าหลังจากแบกก้อนหินมาหลายปี ในที่สุดก็มีใครบางคนปล่อยฉันไป ตลอดสองสัปดาห์ต่อมาความเงียบงันช่างเจ็บปวดลึกล้ำไม่ใช่เพราะพวกเขาไม่อยู่แต่เพราะขาดความรู้สึกผิดพวกเขาจึงปลุกฝังฉันอยู่เสมอฉันทำงานที่โรมานอฟโดยไม่ต้องเครียดกับกระสองกะและต้องใช้เงินทุกรูเบิลเพื่อซ่อมรูที่ไม่ใช่ของฉันฉันกับซาชาแบ่งเงินกันมีเงินเหลืออยู่เงินสำหรับเสื้อใหม่สำหรับมื้อเย็นฝันถึงวันหยุดพักผ่อนสิ่งที่จนถึงขณะนี้มีอยู่ในโฆษณาทางทีวีเท่านั้น บ่ายวันหนึ่งธรรมดาชื่อทีอลยูดอก็ปรากฏบนหน้าจอฉันเกือบจะเพิกเฉยต่อมันเกือบ แม่ของคุณบอกฉันทุกอย่างเธอพูดก่อนที่ฉันจะนั่งลงบิดผ้าเช็ดปากในมือบนโต๊ะกาแฟที่คุณละทิ้งพวกเขาว่าพวกเขาสิ้นหวัง เธอบอกคุณว่าทำไมฉันถามพร้อมกับจิบเอสเปรสโซ่ความขมขื่นทำให้ฉันนึกถึงกี่ครั้งที่ฉันกลืนถ้อยคำเพื่อพวกเขา ที่คุณกังวลเกี่ยวกับงานวันเกิดของเนสเทีย เสียงหัวเราะนั้นไม่ได้ตั้งใจเสียงที่แห้งเหือดและไร้ความสุข ป้าลิวดาฉันจ่ายทุกอย่างเมื่อหกปีที่แล้วหกปีที่เงินเดือนของฉันกลายเป็นส่วนเสริมในพอร์ตโฟลิโอของพวกเขาหกปีที่ฉันใช้เวลาวันหยุดเพียงวันเดียวในการจัดงานปาร์ตี้ให้กับผู้หญิงที่ไม่ขอบคุณฉันด้วยซ้ำเธอฟังแต่เธอไม่ฟังเช่นเดียวกับพวกเขาทั้งหมดฉันน้ำตาไหลและหัวของฉันก็สั่นอย่างไม่เห็นด้วยก่อนที่ฉันจะพูดจบ เลน่าในฐานะครอบครัวเราช่วยเหลือซึ่งกันและกันเขาเริ่มและฉันรู้แล้วว่ามีอะไรรอฉันอยู่ความรู้สึกผิดภาระภาระผูกพัน ความช่วยเหลือซึ่งกันและกันฉันขัดจังหวะพวกเขาดูดฉันจนหมดตัวแต่กลับทำกับฉันเหมือนขยะตอนนี้ฉันเป็นคนร้ายที่ก๊อกน้ำแห้งแล้วเหรอ ใบหน้าของเขาแดงก่ำ พ่อของคุณรับงานที่สองแม่ของคุณทำงานล่วงเวลานัสเทียต้องลาออกจากวิทยาลัย แล้วไงล่ะฉันปล่อยให้ถ้วยกระทบจานรองด้วยเสียงกระทบกันฉันไม่รับผิดชอบต่อการเลือกของพวกเขาถ้าพวกเขาต้องการกินก็ปล่อยให้พวกเขาทำงานเช่นเดียวกับฉัน คุณเห็นแก่ตัวเขาถ่มน้ำลายลุกขึ้นยืนด้วยแรงจนเก้าอี้ลั่นเอียดฉันไม่อยากได้ยินเกี่ยวกับคุณอีกต่อไป ฉันมองดูเธอจากไปประตูร้านกาแฟกระแทกตามหลังเธอฉันนอนนิ่ง และรอความสำนึกผิดฉันเฝ้ารอเสียงเล็กๆที่บอกให้ฉันยอมแพ้กลับมาแก้ไขเสมอ เขาไม่ได้มา กลับมีความมั่นใจอันอบอุ่นว่าในที่สุดพวกเขาก็เรียนรู้ที่จะยืนด้วยสองเท้าของตัวเองในที่สุดแล้วฉันละเป็นครั้งแรกในรอบหลายปีที่เขาหายใจโดยไม่จมน้ำตอนนี้วันของฉันมีแปดชั่วโมงไม่มีกระสองครั้งเว้นแต่จะเป็นกรณีฉุกเฉินฉันต้องการเวลาให้กับตัวเองบางทีฉันอาจจะเรียนหลักสูตรเพื่อพัฒนาทักษะของฉันหรือฉันจะผ่อนคลายและเพลิดเพลินทุกนาทีฟรีเดือนหน้าฉันจะหยุดพักครั้งแรกในรอบห้าปีซอเชอร์และฉันกำลังจะไปซอชีในช่วงวันหยุดยาวไม่มีอะไรพิเศษแต่ฉันไปเพราะฉันอยากทำไม่ใช่เพราะมีคนคาดหวังให้ฉันอุทิศเวลาและเงินให้พวกเขา บางครั้งฉันก็สงสัยว่าจะเกิดอะไรขึ้นถ้าฉันไม่ออกไปข้างนอกในคืนนั้นฉันอาจจะยังนอนอยู่ในห้องเด็กๆทำงานจนหมดแรงและยอมสละเงินเดือนครึ่งหนึ่งบางทีฉันอาจปรุงอาหารและทำความสะอาดสำหรับวันเกิดปีที่ยี่สิบของเนสเทียแต่จะทำใหม่อีกครั้งในปีถัดมาราวกับว่ามันเป็นหน้าที่ของฉันฉันไม่รู้สึกเสียใจแม้แต่น้อย เป็นครั้งแรกในชีวิตวัยผู้ใหญ่ของฉันฉันมีชีวิตอยู่เพื่อตัวเองไม่ใช่เพื่อผู้อื่นฉันใช้เวลายี่สิบห้าปีกว่าจะรู้ว่าฉันสมควรมีชีวิตของตัวเอง แต่ความสุขเกิดจากการรู้ว่าในที่สุดฉันก็เข้าใจและไม่มีการหันหลังกลับ